โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ แอล ไอ เอส นะครับ เป็นคลิปที่ทำต่อจากไอ้เกมนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าคลิปนี้ลงเมื่อไหร่นะฮะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราจะมาตัดต่อคลิปไปดูกันว่าคลิปที่ผมตัดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ มันใช้เวลาเท่าไหร่ อาจจะ สิบถึงยี่สิบ นาที แล้วผมจะลงคลิปดิบๆเลยนะครับ เพราะว่ามันคือการตัดต่อนะครับผม คลิปนี้นะ นี่จะเริ่มมา ให้เป็นเป็นเพลง intro นิดหน่อยนะครับผม อันนี้เป็น อ๋ออาจจะดังไปนิดนึงนะ โอเค ไม่เป็นไร เนี่ยฟังไปก่อนฮะ เอาเป็นว่าฟังแค่นี้ก่อนนะครับ เผื่อมันมีลิขสิทธิ์นะฮะ จะได้ป้องกันไม่คงไม่ทันแล้วนะฮะ โอเคครับ เริ่มคลิปมันก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเค
ก็สวัสดีกันด้วย
วันนี้นะ เออ เดี๋ยว
L
เราต้องทำเพลงมันดูแบบ เอ่อคล้ายว่า เสียงมันดูต่ำๆลงหน่อยชึบอย่างนี้ โอเคครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครแล้วแต่ใครจะตัดนะ แอปที่ผมใช้ใช้ตัดคลิปนะครับ เป็นแอป Kinemaster นะครับผม เผื่อใครอยากรู้นะ โอเคปึ๊บ โอเคนะครับ แล้วก็ ก็คลิปตัวเองพูดอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะเอา sound ต่างๆนานามาใส่นะครับผม โอเค หา เซ็งจังเลยเวลา ล้างเครื่องแล้วเราอันเก่าๆที่ผมเคยโหลดเอาไว้มันหายไปนะ พวกแบบเสียงพวกอะไรเงี้ยมันหายไปหมดเลย งั้นผมก็จะใส่เสียงนี้เข้าไป นะครับ ใส่ยันจบคลิปเลย อย่างนี้ก็เดี๋ยวฟังเสียงของมันเบาหรือเปล่า
สวัสดีกันด้วย
โอ้โห คือไอ้คลิปนี้เสียงนี้ขึ้นมาก็ต้องเบาให้ สักเหลือสักสิบห้านะครับผม มันจะได้มีเสียงดังเราดังนะ แล้วก็
ก็สวัสดีกันด้วย
อันนี้ก็นะ
L I S นะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Art of War
โอเค
เกมนี้เลยนะ L I S นะครับ
โอเค โอเค
ด้วย L I S นะครับวันนี้จะมาเล่น
โอเค
มาเล่นเกม Art of War
โอเค เราต้อง จังหวะนี้เราก็ต้องซูมนะครับผม เป็นฉากที่เราจะต้องซูมนะครับ ประมาณ ประมาณไหนดี ตรงนี้แล้วกัน โอเค เนี่ย มันจะต้อง มันเป็นอย่างนี้แล้วผมก็กดยากมากนะ เวลาช่องโหว่นี้นะ ซูมแล้วก็ซูมไปที่เกม Art of War นะครับผม ซูมไม่เห็นเลยนะครับ อ่า โอเค ใกล้ๆเลย จ่อๆไปเลย
ด้วย
โอเค
L I S นะครับที่จะเล่นเกม
ชึบ
Art of War เกมนี้เลยนะ
โอเค อย่างนี้มันเฉยๆไป เหมือนแล้วเป็นการสปอยคลิปตัวเองนะ ก่อนที่จะลงนะฮะ โอเค อาจจะตัดสักประมาณครึ่งๆนึงแล้วก็ ผมก็จะตัดคลิปนี้เลยนะครับผม อาจจะแบบให้ดูกลางๆ ไม่ยาวเกินไปเผื่อ มันจะเป็นเอ่อการสปอย สปอยแล้วล่ะ สปอยแน่ๆ เราก็เลือกอันนี้เข้าไป แล้วก็เลือกพวกเสียง sound effect นะครับ เล่นเล่นเล่นดูฮะ
สวัสดีกันด้วย
โอเค
L I S นะครับวันนี้จะมาเล่นเกม
โอเค
Art of War เกมนี้เลยนะ
นี่
อยู่อันที่สี่นะครับผม ที่ผมมาเปิดในแบบนี้นะ เกมมันเป็นเกมแนวตั้งนะครับผมไม่แน่ใจว่าภาพจะเกิดจากอะไรนะฮะ
เราลิ้นพันนะ
โอ้จะจะบอกว่า State of Survival นะครับก็ขอรอแล้วนะครับผมถ่ายให้นะทุกวันนี้ก็ โทรศัพท์ผมก็มันช้ามันก็อ่อนมากเลยนะอัดเกม
ครับผมถ้าสำหรับใครที่รู้อยากรู้นะว่าโทรศัพท์ผมใช้รุ่นอะไรแล้วถึงที่มันช้าเพราะว่า ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะเพราะตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์รุ่นเอ่อ เอ สิบ นะครับผม เอ สิบ นะ เอ สิบ เนี่ยฮะ เอ สิบ ธรรมดาเนี่ยนะใช้มาได้ปีกว่าๆแล้วนะฮะ อาการค้างกระตุกออกบ่อยมากนะมันเหมือนเครื่องนี้มันไม่เหมาะกับการเล่นเกมนะซึ่งตอนที่ผมซื้อมาเนี่ย คือตอนนั้นคือโทรศัพท์ผมเสียไปแล้วนะผมก็เลยต้องเออหารุ่นมาใช้ทดแทนเพราะมันสำคัญมากนะช่วงเปิดเทอมมันต้องใช้นะครับ ก็เลยเอารุ่นนี้แทนนะเพราะว่าเห็นเขารีวิวโอเคแล้วใช้งานดีอย่างงี้ผมก็เลยลองซื้อมาดูนะ คือวันแรกๆก็ลื่นหมดนะ แรกเล่นเกมปกติทุกอย่างนะพอใช้มาได้หลายเดือนเนี่ยมันจะเริ่มออกอาการกระตุกค้างแหลกแล้วนะ นั่นนะฮะทางชาติยานของ Android นะครับผม ก็ทุกวันนี้ก็ใช้ไอ้นี่มาก่อนนะครับผมก็ถ้าผมได้ iPhone หรือว่าได้อะไรเนี่ยผมจะอัดเกม อาร์ วี ให้นะครับทุกวันนี้ก็ อาร์ วี ก็ยังเล่นไม่ค่อยได้นะเครื่องนี้แย่ๆนะครับโอเคมาตัดต่อต่อนะครับผม เราต้องเริ่มตรงนี้ไหม
เกมแนวตั้งนะครับผมไม่แน่ใจว่าภาพจะเกิดจากอะไรนะฮะ โอ้จะจะบอกว่า State of Survival นะครับก็ขอรอแล้วนะครับผม
โอเค
ถ่ายให้นะทุกวันนี้ก็โทรศัพท์ผมก็มันช้ามันก็อ่อนมากเลยนะอัดเกมยังไม่ค่อยจะได้ครับโอเคคือเราลองดูเฉยๆ
โอ้ รีบผ่านนะ โอเค
เกม
เราจะตัดตรงนี้นะระหว่างการเข้าเกมนะเราจะตัดไป ไปไปโผล่ตรงตรงเกมพอดีนะ โอเค สังเกตจากการเข้าเกมนะก็จะรู้ว่ามันช้า เอาสักประมาณตรงนี้แล้วกันนะฮะ เข้าไปปุ๊บเดี๋ยวเราก็มาดูกัน
Art of War
อ่าฮะ Art of War มันเสียงมันจะกระตุกไปปุ๊บเราตัดไปนะ
Art of War มีใช่ไหม Legion อ่ะ Legion มัน
น่าจะเป็นว่าสักอย่างหนึ่งที่ผมอ่านลืมแล้ว Art of War Legion นะฮะไม่ใช่ Legion หรือ
เกมจะประมาณเอ่อ เอากองทัพนะครับมาจัด
Legion อะไรอย่างงี้นะใช่ไหม
จัดรูปแบบให้สวยๆนะแล้วก็
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคือ sound effect เนี่ยคลิปผมจะไม่ค่อยใส่มากนะเพราะว่า ผมรู้สึกว่าการใส่ sound effect ไปมันดูไม่คลิปมันไม่คลิปมันดูแบบเออสำหรับผมนะ อาจจะไม่รู้สิไม่รู้มันเกี่ยวกับขี้เกียจหรือเปล่าแต่ก็ผมความรู้สึกผมอย่างนั้นจริงๆนะ ใส่ sound effect มันดูแบบเออ ถ้าเราพูดปกติน่าจะน่าน่าฟังสุดแล้วนะใส่เป็นบางช่วงนะใส่บางช่วงกัน โอเค
Art of War
โอเคนะครับออฟวอ
ใช่ไหม Legion อ่ะ Legion มัน เราอ่านปกตินะ
โอเค
นั่นแหละเกมนี้ก็จะประมาณเอ่อเอากองทัพนะครับมาจัด มาจัดรูปแบบให้สวยๆนะแล้วก็เอามาตีกันเปิดกล่อง นี่ผมเล่นไปประมาณร้อยกระดาษแล้วสนุกเพลินๆนะฮะอันนี้ก็คือสุ่มฮีโร่
โอเค จังหวะนี้เราก็จะใช้เป็นเออเป็น sound effect อะไรก็ได้นะฮะ เยก็ได้หรือไม่ก็เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เยกันนะ เออเออพอดีเลย แล้วก็จะหา sound effect นะฮะ หรือยาฮูก็ได้นะยาฮู
สนุกเพลินๆนะฮะนี่ก็คือสุ่มฮีโร่
เบาเบาเบา แล้วดูดังที่เรานี่นี่ที่ผมได้ดังคือการ spoil คือผมได้ไอตัวแจ็คสเปโร่นะ โอเคเราจะตัดสักนิดนึงนะแล้วเราจะจบคลิปแล้วนะ
สนุกเพลินๆนะฮะอันนี้ก็คือสุ่ม ฮีโร่นะโอเคเราได้ตัวสลัดมา อันนี้คือสุ่มทหารนะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรมา นี่ได้
โอเค โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะ ก็ sound effect เนี่ยไม่ต้องเอาที่ไหนเลยนะ เพราะว่าผมเปิดเกมตัดต่อมันก็จะตัดต่อแล้วก็เสียงเข้าเกมเข้า แอปอัดให้ผมนะ โอเคแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนนะ เอาคลิปนี้ไปดูเพลินๆนะครับ น่าจะวันพรุ่งนี้นะ จากวันนี้ที่ผมลงนะครับ ผมก็อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะฮะ โอเค คลิปนี้อาจจะเสร็จในวันภายในพรุ่งนี้นะฮะ ประมาณเย็นๆบ่ายๆนะ เพราะทั้งวันเนี่ยถ้าจะไม่ได้มายุ่งกับการตัดต่อคลิปเลย เพราะว่าเล่นเกมนะฮะ แล้วก็ดู YouTube นะ โอเคเรากินนี้บ๊ายบายทุกคน ไปแล้วไปแล้วนี่นี่สดๆ